สอนตีความท้าทายขนมปังขิงแคทมาดอย่างง่าย ความท้าทายมาพร้อมการเปิดขายบัตรทองคำหากคุณวางแผนจะเติมบัตรทองคำฉากหรือ skin คุณสามารถเติมและสนับสนุนช่องแก้วกล้าของเราได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม แก้วจะได้รับส่วนแบ่งเล็กๆโดยที่ท่านไม่เสียเงินเพิ่มเติม ขอบคุณทุกท่านที่ใจดีกับแก้ว นี่คือของขวัญแคลชมาสที่อบอุ่นที่สุด วิธีการโจมตีก็ไม่ยาก มาถึงให้ไปด้านซ้ายที่ลงฐานเลยนะครับ เราจะปล่อยปลาหินลงไปสองตัวนะครับที่ลงฐานเลย เพื่อที่จะกำจัดโซนนี้นั่นเอง และจากนั้นครับเราจะไปที่เสาละวานะครับเสาละวาเราจะโจมตีได้นะครับ โดยเราจะต้องใช้ซุปเปอร์มังกรลงไป ให้ปล่อยลงไปตรงนี้นะครับที่แก้วขึ้นจุดไว้ให้ แล้วปล่อยซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปที่ซุปเปอร์มังกร แล้วก็ไปด้านบนครับ เราทำเหมือนกันเลย ใช้ซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็มาด้านล่างครับ เราใช้เจลงไปที่ป้อม ผู้เลยนะครับ แล้วก็พอโจมตีด้านซ้ายเสร็จครับ เราใช้ชิงชิงไปนะครับ เพื่อที่จะชิงไป เจก็จะมาที่ป้อมพูนั่นเอง แล้วก็จะไปด้านบนครับ ส่วนซุปเปอร์มังกรสามารถที่จะโจมตี เอ็กโบ ได้นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย ด้านบนครับซุปเปอร์มังกรก็จะลงมาครับ ถ้าหากว่าซุปเปอร์มังกรครับไม่ลงมานะครับ ก็สามารถที่จะใช้บอลลูนไปโจมตี เอ็กโบ ได้เหมือนกัน เรามาด้านซ้ายนะครับ เราจะเข้ากันแล้ว ตรงนี้นะครับที่สมนาครับ เราใช้อาคมคงดูดครับลงไปที่สมนาตรงกลางสองป้อมเลยครับหนึ่ง สอง และใช้บอลลูนทั้งมีนะครับ ลงไปทั้งหมดหกตัวเลยครับสอง สี่ ห้า หกครับ ตรงนี้จะมีกับดักเยอะมากๆเลย แล้วปล่อยลาวาลงไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็ใช้ซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับ ใช้ปูเดนลงไปนะครับ ปูเดนปรับเป็นทางอากาศนะ แล้วก็ใช้ยาบ้า skill คัมภีร์มันตะนะครับ แล้วปล่อยคิงไปด้านซ้าย ปล่อย queen ลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปหนึ่งตัว เพื่อที่จะเปิดกำแพง เราจะเข้าไปนะครับ คิงจะไปด้านใน แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปได้เพิ่มนะครับ เพื่อที่จะเปิดกำแพงที่บ้านครับ คิงจะได้เข้าไปโจมตีบ้าน โอเค เราจะเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเข้าไปด้านล่างครับ พอป้อมเทล่าครับโผล่ขึ้นมา ให้ปล่อยอาคมแผ่นดินไหวนะครับ ลงไปสามจุด แล้วก็ปล่อยสายฟ้าครับ ลงไปตรงกลางสองขวดเลยนะครับ เพื่อที่จะพังป้อมเทล่านั่นเอง แล้วเราใช้มาริทูดาของคิงครับ เพื่อที่จะเข้าไป คิงก็จะเข้าไปโจมตีกับสิ่งก่อสร้างด้านล่างครับ แล้วควีนก็จะเข้ามาครับ ควีนจะเข้าไปในยาพิษนะครับ แต่ยาพิษก็ละลายหายไปแล้วนะครับ ก็จะลงไปเหลือไม่เยอะมากครับ เราเหลือซุปเปอร์มังกรด้วยครับ ก็จะซูมออกเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ควีนก็จะเข้าไป เราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเสกธนูออกมานะครับ แม่ skin นี้น่ารักเนาะ ธนูปุ๊กปิ๊กมากเลยนะครับ แล้วก็จะไปด้านบน เหลือเป็นกระต๊อบทั้งหมดซ่านครับ ควีนก็จะขึ้นไปกับปัวเดน ท่านใดต้องการรับชม preview ฉากและ skin ขนมปังขิงแคทมาดกดเข้าไปดูได้เลย